เปิดมาต้นปีพี่ ASUS เขาก็จัด CPU ตัวท็อปมาให้เลยก่อนใครกับเจ้า ROG Strix G16 ปี 2024 ที่มาพร้อมกับ Intel Core i9 Gen 14 ล่าสุด สเปคฟีเจอร์จัดเต็มพร้อมกับไฟ RGB แบบล้นๆ รีวิวข้างในเป็นไงบ้าง มาดูกันครับ คอมครับทำเรื่องคอมให้เป็นเรื่องง่าย สำหรับคลิปนี้นะครับผมน่าจะเป็นคลิปแรกที่แอดมินบอลเนี่ยได้รีวิวโน้ตบุ๊กในปี 2024 นี้เลยนะครับกับตัว asus ROG Strix G16 ปี 2024 นะครับผมโดยรุ่นนี้เนี่ยพิเศษมากๆนะครับคือจะมาพร้อมกับ CPU Intel Core i9 Gen 14 นะครับรหัส 14900HX ตัวประสิทธิภาพสูงที่สุด แล้วก็ว่าที่ CPU ที่แรงที่สุดในปี 2024 นี้เลยก็ว่าได้นะครับผมในส่วนของดีไซน์ตัวเครื่องนะครับเจ้าตัว ROG G16 ปี 2024 ตัวนี้นะครับหน้าตาของเขาเนี่ยจะคล้ายๆกับปี 2023 เลยนะครับก็คือรักษา DNA ของตัวรุ่นเก่าเนี่ยมาแบบเหมือนเดิมเป๊ะๆวัสดุบอดี้ตัวเครื่องนะครับผมเป็นโลหะนะฝาหลังของเขาเนี่ยก็จะมีโลโก้ ROG อยู่ที่ด้านขวานะครับพร้อมมีเส้นทแยงนะครับผม Republic of Gamer นะแล้วก็จากที่แอดมินบอลเนี่ยเอามือจับไปนะครับก็ไม่เป็นรอยนิ้วมือง่ายด้วยนะแล้วก็วัสดุของเขาเนี่ยจับดูแล้วคือรู้สึกพรีเมียมมากจริงๆนะครับด้านหลังตัวเครื่องก็จะมีช่องระบายความร้อนนะครับซึ่งเป็นแผงระบายความร้อนเนี่ยขนาดใหญ่เลยแบบเต็ม steam นะครับซึ่งแต่แตกต่างกับโน้ตบุ๊กรุ่นอื่นๆนะที่จะเป็นช่องระบายความร้อนแบบแบ่งเป็น 2 ช่องบ้าง หรือว่าแบบ 3 ช่องบ้างนะแต่ตัวนี้เนี่ยเป็นแบบช่องใหญ่ช่องเดียวทั้งแผงเลยนั่นเองต่อมาเป็นทางด้านพอร์ตเชื่อมต่อตัวเครื่องกันนะครับทางด้านซ้ายมือเนี่ยก็จะมีช่องระบายความร้อนรูเสียบสายชาร์จ พอร์ตแลนตัวนี้เป็นแบบ 2.5 กิกะบิตด้วย HDMI เวอร์ชัน2.1 Thunderbolt 4 USB 3.2 Type C Gen 2 รองรับทั้งการต่อจอแยกและก็ชาร์จไฟในตัว แล้วก็ Headset 3.5 ส่วนทางด้านขวานะครับก็จะมีช่องระบายความร้อน แล้วก็ USB 3.2 Type A อีก 2 ช่องด้วยกัน ถัดมานะครับด้านหน้าตัวเครื่องเนี่ยก็จะเรียบๆนะครับผมส่วนด้านล่างเนี่ยก็จะมีไฟ RGB เป็นตัว light มาให้ด้วยนะผมเป็นเอกลักษณ์ของตัว ROG Strix G16 ตัวนี้เลย แล้วก็ด้านใต้ตัวเครื่องนะครับตัวฝาปิดของเขาเนี่ยจะมีการเจาะรูระบายความร้อนนะครับเป็นลวดลายคำว่า ROG นะมียางรองมาให้ทั้งหมด 5 จุดด้วยกันนะครับ1 2 3 4 แล้วก็ตรงกลาง 5 นั่นเองนะครับลำโพงตัวเครื่องเนี่ยก็ให้มา 2 ตัวซ้ายขวานะครับอันนี้เนี่ยเป็นระบบเสียง Dolby Atmos ด้วย ทีนี้เรามาทดสอบ balance ตัวเครื่องกันนะครับผมมาเปิดปิดฝาพับมือเดียวนะมาดูว่าตัว G16 เนี่ยจะทำได้หรือเปล่านะครับปึ๊บโอ้โห สบายๆนะครับผม balance ดีอยู่แล้วนะตัว gaming โน้ตบุ๊กระดับ high-end แบบนี้นะครับน้ำหนักตัวเครื่องเนี่ยหนัก 2.5 กิโลนะครับผมก็คือเปิดได้ก็คือเนี่ยตัวเครื่องแทบจะไม่มีอาการขยับเลยนั่นเองนะแล้วก็ตัวแกนฝาพับของเขานะครับสามารถกางได้สูงสุดประมาณนี้นะครับสัก 135 องศานะอาจจะกางได้ไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่มาต่อที่ตัวหน้าจอของเขานะครับผมเจ้าตัว G16 นี่ก็คือจะมาพร้อมกับหน้าจอขนาด 16 นิ้วนะครับเป็นสัดส่วนแบบ 16:10 ด้วยความละเอียด QHD+ นะครับหรือว่า 2.5K นะ refresh rate ตัวนี้เนี่ยก็ล่อไปถึง 240 Hz ขอบเขตสี 100% DCI-P3 เรียกว่าเป็นหน้าจอ gaming โน้ตบุ๊กอีกรุ่นหนึ่งที่ดีมากๆในตลาดตอนนี้เลยนะครับผมได้ทั้งทำงานแล้วก็เล่นเกมนั่นเองนะครับส่วนด้านบนตรงนี้นะผมจะเป็นกล้องเว็บแคมนะครับอันนี้คือแอบเสียดายอยู่นะจะเป็นแค่ความละเอียด HD 720p นะครับผมไม่ได้อัปเกรดมาเป็นแบบ Full HD เหมือนโน้ตบุ๊กรุ่นใหม่ๆนะครับผมแล้วก็มีไมค์ตัดเสียงมาให้ 2 ตัว มียางรองมาให้ด้วยนะครับแล้วก็ตัวขอบจอเขาเนี่ยคือบางเฉียบเลยนะครับมียางรองมาให้ 5 จุดนะ 1 2 3 4 แล้วก็ตรงกลางตรงนี้ 5 นะครับเวลาเราพับฝาหน้าจอลงไปเนี่ยมันจะได้ไม่เป็นรอยกับตัวเครื่องนั่นเองมาต่อที่ดีไซน์ตรงคีย์บอร์ดของเขานะครับวัสดุตรงนี้เนี่ยจะเป็นแบบผิวมันนะผมให้ความรู้สึกสัมผัสเนี่ยค่อนข้างดีเลยนะผมลื่นๆนะ touchpad เนี่ยขนาดใหญ่มากๆนะครับคลิกซ้ายคลิกขวาก็ไม่มีอาการยุบยาบแต่อย่างใดนะครับงานประกอบของเขาทำมาดีอยู่แล้วนะส่วนคีย์บอร์ดของเขาเนี่ยจะเป็นแบบไซส์มาตรฐานนะครับไม่มี numpad นะส่วนตัวแอบเสียดายนะผมอุตส่าห์ให้จอ 16 นิ้วมาแล้วน่าจะใส่ numpad ให้สักหน่อยนะครับปุ่มลูกศรนี่ก็ให้มาขนาดใหญ่นะครับขึ้นลงซ้ายขวาแล้วก็ทางด้านขวามือตรงนี้เนี่ยจะมีปุ่ม Media Key ด้วยนะครับปุ่ม Play Stop Backward Forward นะส่วนปุ่มเปิดปิดเครื่องนะครับจะอยู่ที่มุมบนขวาตัวนี้นะและก็ที่มุมบนซ้ายตรงนี้เนี่ยจะมีปุ่ม Hot Key มาให้ทั้งหมด 5 ปุ่มด้วยกันนะครับส่วนตัวคือชอบมากๆนะเวลาแบบจะเพิ่มเสียงลดเสียงปิดไมค์ปรับรอบพัดลมเนี่ยคือมันคลิกเดียวได้เลยนะครับไม่ต้องไปกดปุ่มฟังก์ชัน F3 F4 อะไรอย่างนี้คือมันค่อนข้างกดยากนะแยกมาเป็นแบบนี้เนี่ยคือง่ายกว่าเยอะนะครับแล้วก็เพื่อนสังเกตดูนะครับเห็นได้ว่ามันมีเขียน M1 M2 M3 ด้านบนด้วยนะครับก็คือมันสามารถตั้ง macro key ได้นั่นเองนะผมจะเอาปุ่มนี้ไปเป็นปุ่มท่าไม้ตายใส่ skill นู่นนั่นนี่ก็สามารถตั้งค่าได้ผ่านตัวโปรแกรม Amoury Crate นะแล้วก็ในส่วนของไฟคีย์บอร์ดของเขานะผมแน่นอนว่าเป็นตระกูล ROG Strix นี้เนี่ยไฟคีย์บอร์ดให้มาแบบจัดเต็มอยู่แล้วนะครับเป็นแบบ Per Key RGB นะผมปรับสี RGB ได้ทุกปุ่มแล้วแต่เราเลยนะส่วน feeling ในการใช้งานคีย์บอร์ดของเขานะผมจากที่ แอดมินบอลเนี่ยลองใช้งานมาดูนะผมระยะ Travel Key ของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ 1.9 มิลลิเมตรนะถือว่าค่อนข้างลึกนะครับทำให้เวลาเราพิมพ์งานอะไรเนี่ยต้องใช้แรงกดค่อนข้างเยอะใครที่แบบชอบ feeling คีย์บอร์ดแน่นๆกดแรงๆไม่ลั่นง่ายเนี่ยบอกเลยว่าตัวนี้ถูกใจแน่นอนครับเดี๋ยวหน้าถัดไปนะครับเราจะไปแกะตัวเครื่องดูด้านในของเจ้าตัว G16 เครื่องนี้นะครับดูกันว่ามันสามารถอัปเกรดอะไรได้บ้างนะ ภายในตัวเครื่องนะครับหลังจากที่แอดมินบอลแกะออกมาดูเนี่ยบอกเลยว่าแอดมินบอลเนี่ยค่อนข้างประทับใจมากนะครับสิ่งที่เป็นไฮไลท์ของเจ้าตัว G16 ตัวนี้เลยนะครับก็คือมีพัดลมระบายความร้อนทั้งหมด 3 ตัวด้วยกันนะครับเป็นแบบ Tri-Fan Technology ด้านบนตรงนี้นะครับตรงช่องระบายความร้อนเนี่ยจะให้ Heat Sink มาเป็นแบบ Full Width Heat Sink เลยนะครับก็คือเป็นช่องระบายความร้อนทั้งแผงเลยนั่นเองนะแล้วก็ Heat Pipe ของเขานะครับก็คือให้มาทั้งหมด 7 เส้นด้วยกันนะครับ 1 2 3 4 5 6 7บอกเลยว่าให้มาเยอะมากๆนะผมถ้าให้มาน้อยเนี่ยคงเอาตัว i9 ไม่อยู่ ยังไม่พอตัวซิลิโคนของเขานะผมยังใช้เป็นตัวโลหะเหลวนะครับของ Thermal Grizzly รุ่น Conductonaut Extreme นะครับซึ่งจะมีเฉพาะในโน้ตบุ๊กตระกูล ROG เท่านั้นนะผมไม่มีขายทั่วไปนะจะให้ค่านำความร้อนเนี่ยสูงสุดถึง 85.4 WMK นะครับมากกว่าพวกซิลิโคนปกติที่ได้แค่แบบ 8 WMK เนี่ยคือเกิน 10 เท่าอีกนะเรียกได้ว่าในเรื่องระบบระบายความร้อนของเขาเนี่ยคือจัดเต็มสุดๆ แล้วก็ตัวแรมของเขาเนี่ยให้มา 2 สล็อตตรงนี้นะครับเป็นแบบ SODIMM DDR5 Bus 5600 นะซึ่งเดิมๆเนี่ยที่ให้มาติดเครื่องนะครับผมจะเป็นแรมของ Samsung ขนาด8 กิก 2 ตัวด้วยกัน ซึ่งส่วนตัวเนี่ยไอ้บอลเนี่ยก็แอบเสียดายเหมือนกันนะครับเขาน่าจะให้มาเป็นแบบ 16 กิก 2 ตัวหรือว่าเป็น 16 กิกตัวเดียวจะดีกว่านะครับผมรู้สึกว่าทุกวันนี้เนี่ยแรม 16 กิกมันไม่ค่อยพอสักเท่าไหร่นะผมน่าจะเป็นแบบ 32 กิกมากกว่านะ SSD ตัวเครื่องนะครับสามารถใส่ได้ทั้งหมด 2 สล็อตด้วยกันนะครับเป็นแบบ M.2 นะครับเดิมๆที่ติดมากับตัวเครื่องเนี่ยจะอยู่ทางด้านขวาตรงนี้นะครับเป็นขนาด1 TB นะ PCIe 4.0 นะครับสามารถเอาไปต่อ RAID ได้นะครับอีกช่องหนึ่งเนี่ยจะอยู่ตรงนี้นะผมข้างๆกับตัวการ์ด Wi-Fi 6E นั่นเอง ส่วนแบตเตอรี่ตัวเครื่องนะครับผมให้มาทั้งก้อนใหญ่และก็ยาวเลยนะครับความจุของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ 90 วัตต์อาวนะครับผมมีเขียนเล็กๆไว้ตรงนี้นะครับแล้วก็ลำโพง 2 ตัวซ้ายขวาอย่างที่บอกไปก็คือรองรับระบบเสียง Atmos ด้วยนะ แล้วก็มาดูตัวแผ่นปิดด้านใต้ตัวเครื่องนะครับวัสดุตรงนี้เนี่ยจะเป็นพลาสติกนะครับงานประกอบเนี่ยทำได้ค่อนข้างดีแน่นปึกนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยตัวนี้เนี่ยเขาจะมีตัวฟิลเตอร์กรองฝุ่นมาให้ด้วยนะครับอันนี้คือที่บอลประทับใจมากนะทำให้ตัวฝุ่นเนี่ยมันไปสะสมที่ภายในเครื่องน้อยลงนะครับเวลาพัดลมเนี่ยมันดูดลมเข้าดูดลมออกประมาณนั้นนะเนี่ยงานประกอบเนี่ยทำได้ค่อนข้างดีมากจริงๆนะครับและก็ที่สำคัญนะครับผมเจ้าตัว light bar ของ ROG Strix G16 ตัวนี้นะครับเขาจะติดอยู่กับ body ตัวเครื่องตรงนี้เลยนะครับถ้าเป็นรุ่นเก่าๆเนี่ยตัว light bar เนี่ยมันจะติดกับฝาหลังนะผมทำให้เวลาแกะเนี่ยมันค่อนข้างยากนั่นเองนะนี่คือเขาแก้ไขไปเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ที่ยังเป็นเอกลักษณ์ของตัว ROG เลยนะครับหรือว่าของยี่ห้อ ASUS เลยก็ว่าได้นะก็คือตัวน็อตของเขาเนี่ยที่มุมล่างขวาตรงนี้นะครับเขาจะยึดติดอยู่กับตัวแผ่นฝาหลังนี้นะทำให้เวลาแกะเครื่องออกมาเนี่ยทำได้ง่ายมากๆนั่นเองนะครับผม ส่วนอะแดปเตอร์ของเขานะครับผมขนาดเนี่ยบอกเลยว่ามหึมานะครับแล้วก็ค่อนข้างหนักใช้ได้เลยนะครับด้านบนเนี่ยมีโลโก้ ROG ด้วยนะครับแล้วก็จ่ายไฟสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ 280 วัตต์ด้วยกันนะครับหัวตัวอะแดปเตอร์เนี่ยก็เป็นหัวกลมมาตรฐานปกตินะครับแล้วก็ตัวสาย AC ของเขาเนี่ยหรือว่าตัว power cord นะครับจะเป็นสายมาตรฐานใหม่แล้วนะครับให้เพื่อนสังเกตดูนะถ้าเป็นโน้ตบุ๊กรุ่นใหม่ๆเนี่ยเขาจะเป็นหัว 3 ขาแบบนี้นะครับเป็นหัวขากลมนะอันนี้คือมาตรฐานใหม่ของประเทศไทยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวมาถัดไปนะครับผมเราจะไปทดสอบประสิทธิภาพของตัว asus rog strix g16 ปี 2024 ตัวนี้กันนะผมดูกันว่าประสิทธิภาพในการเล่นเกมตัดต่อวิดีโอเนี่ยเป็นไงบ้างนะ เอาละครับมาเริ่มต้นด้วยการทดสอบเกม Cyberpunk 2077 กันก่อนเลยนะครับผมในส่วนของ Setting Graphic นะไอ้นี่บอลก็ปรับตามนี้นะครับความละเอียดหน้าจอ Resolution เป็น 2560 x 1600 นะครับ 2.5K หรือว่า QHD Plus นั่นเองนะครับตาม Native หน้าจอเลยนะครับผมในส่วนของกราฟิกเนี่ยก็คือปรับ Preset เป็นแบบ Ray Tracing Ultra นะครับแล้วก็เปิดตัว Frame Generation ไปด้วยนะครับตามนี้นะเพราะว่าตัวการ์ดจอเครื่องนี้เนี่ยเป็น RTX 4060 นั่นเองนะครับเปิด Frame Gen ได้นะสังเกต frame rate ที่มุมบนซ้ายนะครับในฉากที่แบบอยู่กลางเมืองนะครับผม Unit Texture เยอะๆเนี่ย frame rate นะครับอยู่ที่ประมาณ 60 ต้นๆ 60 กลางๆนะครับเรียกได้ว่ามาเล่นเกม Cyberpunk 2077 ปรับ Ray Tracing Ultra นี้เนี่ยก็คือ frame rate เกิน 60 แน่นอนนะครับบนความละเอียด 2.5K ด้วยนะเนี่ยถือว่าไม่ธรรมดาเลยนะครับความแรงของตัว RTX 4060 บน VRAM 8 GB ของเขานะครับซึ่งตัว VRAM ของตัว RTX 4060 เนี่ยจะอยู่ที่8 GB นะครับตัวเกม Cyberpunk นี่ก็กินไป 7.5 GB กันเลยทีเดียวนะครับแล้วก็กินไฟไปประมาณสัก 120 กว่าวัตต์เลยนะครับซึ่งเจ้าตัว 4060 ตัวนี้เนี่ยค่า TDP ของเขาก็อยู่ที่ 140 วัตต์นะ ก็คือ 4060 ตัวนี้เนี่ยเอามาเล่นความละเอียด 2.5K สบายๆนะครับ ลื่นๆ ไม่มีปัญหาเลยนะ ส่วน CPU เนี่ยก็ทำงานแค่แบบ 20 กว่าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเองนะครับ i9 ก็คือแรงเหลือๆอยู่ละ ตามนี้ ถัดมานะครับมาดูเกม PUBG กันบ้างนะในส่วนของ Setting Graphic นะครับอันนี้มันก็ปรับตามนี้เลยนะ Resolution เนี่ย 2560 x 1600 นะครับแล้วก็การตั้งค่ากราฟิกต่างๆเนี่ยปรับเป็นแบบ Ultra ทั้งหมดนะครับสังเกต frame rate ที่มุมบนซ้ายนะครับในฉากที่แบบในอยู่ต้นหญ้าต้นไม้เยอะๆแบบนี้นะครับ frame rate ก็วิ่งอยู่ที่ราวๆสัก 90 ต้นๆ 80 ปลายๆนะครับก็ถือว่าเล่นได้ลื่นๆ ไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะสำหรับตัว RTX 4060 จับคู่กับ Core i9 ตัวท็อปนะครับแรม 16 กิกก็สบายๆอยู่นะ กินแรมไปประมาณ 12 กิกนิดๆนะครับ แล้วก็ตัว VRAM การ์ดจอนี้ก็กินไปประมาณ 5 กิกหน่อยๆนะครับ เกม PUBG ก็ไม่ได้กินสเปคเยอะมากเท่า Cyberpunk อยู่แล้วนะเนี่ยตัวหน้าจอ 240 Hz นี่เนี่ยคือรู้สึกได้เลยว่ามันลื่นสบายตาจริงๆนะครับสะบัดเมาส์รัวๆ ภาพก็ไม่มีฉีกขาดนะครับเนี่ยดูลื่นตาแล้วก็สบายตาสุดๆนะครับผม นะเรามาทดสอบลำโพงกันดูบ้างนะครับ เดี๋ยวมันเปิดเสียงดัง 100% นะครับ แล้วลองทดสอบยิงปืนดูนะ เสียงถือว่าค่อนข้างแน่นใช้ได้เลยนะครับ เสียงเบสก็ถือว่าพอมีนะครับ เสียงกลางเสียงแหลมเนี่ยใช้ได้ โอเคนะลำโพงถือว่าให้มาค่อนข้างโอเคเลย ต่อมานะครับมาทดสอบตัดต่อวิดีโอด้วยโปรแกรม Adobe Premiere Pro นะครับผู้ที่ถ่ายมานี่ก็คือ 4K 30 fps นะผมจากที่หลาย ๆ คลิปใช้มาก่อนหน้านี้นะครับผมแน่นอนว่าด้วยสเปคตัวเครื่อง ROG Strix G16 เครื่องนี้เนี่ยตัดต่อ 4K คือสบาย ๆ อยู่แล้วนะครับเลื่อนไทม์ไลน์ซ้ายขวาเนี่ยคือลื่น ๆ นะครับผมเนี่ยไม่มีปัญหาเลยนะครับลองเล่นตรงที่ transition เยอะ ๆ นะครับเดี๋ยวดูรูปเด้งขึ้นมานะปืบปับปืบปับปืบปับก็ไม่มีอาการกระตุกแต่อย่างใดนะครับอ่ะทีนี้เรามาทดสอบ Export ไฟล์กันต่อนะครับผมมาดูกันว่าเจ้าตัว ROG Strix G16 เครื่องนี้เนี่ยจะใช้เวลา Export ไฟล์คลิปนี้ประมาณกี่นาทีนะครับตั้ง bitrate ไว้ที่ 40 Mbps นะครับผมในวันขอตั้งเวลาสักครู่หนึ่งมาจับเวลาแล้วก็กดไปพร้อมๆกันนะครับผม 1 2 3บอกเลยว่าเร็วโคตรๆนะครับ ใช้เวลาไปทั้งสิ้น 3 นาทีกับอีก 48 วิเท่านั้นนะครับ บอกเลยว่าถ้าได้แรมเพิ่มเป็น 32 กิกนี้เนี่ยจะเร็วกว่านี้อีกแน่นอน แล้วก็มาดูตัวโปรแกรม ROG Amoury Crate นะครับ อันนี้คืออัปเดตมาใหม่ปี 2024 นะครับ หน้าตาเนี่ยถือว่ามีเปลี่ยนแปลงไปค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันนะครับผม ด้านล่างตรงนี้เนี่ยเขาจะมีโหมด manual มาให้ด้วยนะครับ ก็คือสามารถ OC ปรับพวกรอบพัดลมอะไรต่างๆเนี่ยได้ตามใจเราเลยนะครับก็คือจะมีทั้ง CPU GPU แล้วก็ตัว System นะครับ แล้วก็ตรง GPU โหมดตรงนี้นะครับผมจะมีโหมด Ultimate นะครับ หรือว่าเปิดตัว Max Switch นะครับ ก็คือจะเป็นการตัดการ์ดจอ on board ทิ้งไป ใช้เฉพาะตัวการ์ดจอแยกอย่างเดียวเพื่อรีดประสิทธิภาพสูงสุดนะครับ แล้วก็ในส่วนของ CPU Configuration ตรงนี้นะครับ สามารถเลือกจำนวน CPU ที่ใช้งานได้นะครับ ว่าจะใช้กี่ P core หรือว่ากี่ E core นะครับ อันนี้คือไอ้บอลเลือกปรับสุดหมดทุกอย่างนะครับ แล้วก็ให้สังเกตตรง fan speed นิดนึงนะครับ จะเห็นได้ว่าเนี่ยเขามีรอบพัดลม แล้วก็มีจำนวนเดซิเบลบอกด้วยนะว่า ตอนนี้พัดลมหมุนกี่รอบ แล้วก็ความดังของพัดลมเนี่ยดังประมาณเท่าไหร่นะครับ แต่บอกเลยว่าพัดลมเครื่องนี้เนี่ยตอนที่มันวิ่ง 7,000 6,000 รอบเนี่ยถือว่าค่อนข้างเงียบมากๆนะถ้าเทียบกับโน้ตบุ๊ก gaming ตัวอื่นๆ ในส่วนของแท็บ device ด้านซ้ายมือตรงนี้นะครับ อันนี้ก็จะคล้ายๆเดิมนะครับ ROG G16 ตัวนี้จะเป็นการตั้งค่ากับตัวเครื่องต่างๆนะครับผมตัว Lighting ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นการตั้งค่าพวกไฟ RGB ไฟ Light Bar นะครับ อันนี้คือไอ้บอลเปิดโหมด Rainbow นะครับผมจะเป็น Color Cycle นะครับผมก็ปรับรอบปรับสีได้นะเนี่ยดูตัวคีย์บอร์ดเขาจะวิบวับวิบวับวิบวับตามโหมดที่เราปรับนะครับผม ประมาณนี้ให้ดูคร่าวๆนะ แล้วก็ตัวแท็บ Aura Sync นะครับ อันนี้คือจะเป็นการตั้งค่าไฟ RGB ที่เป็นอุปกรณ์ ASUS เหมือนกันนะครับ แล้วก็ตัวแท็บ Game Visual นะครับผมจะเป็นการปรับตัวสีหน้าจอนะผมให้เหมาะกับการใช้งานต่างๆนะครับ อันนี้ไอ้บอลเปิดโหมด Default ไว้นะครับ ถ้าเปิดเป็นโหมด Racing นี่สีก็จะมีแบบ เพิ่มตัวพื้นหลัง texture ขึ้นมานะครับ โหมด FPS โหมด Cinema โหมด Eye Care นะครับ Eye Care เนี่ยก็จะติดเหลืองนิดหน่อย แล้วก็ข้ามมาตรงแถบ Setting ตรงนี้เลยนะครับผมสำหรับใครที่เพิ่งเปิดเครื่องมาครั้งแรกนะครับ เปิดโปรแกรม Amoury Crate มา แล้วก็ให้ไปตรงที่แถบ Update Center ตรงนี้ด้วยนะครับผมเพื่ออัปเดต driver ต่างๆของตัวเครื่องนี้นะอ๋อรู้สึกว่า driver 3ตัวนี้เพิ่งจะมาเมื่อเช้านี้เหมือนกัน ลำดับถัดมานะครับมาดูผลทดสอบ Cinebench R23 ที่ไว้ทดสอบประสิทธิภาพ CPU นะ ตัว Core i9 74 14900HX 24 Core 32 Thread นะครับ จะได้คะแนน Multi Core ไปอยู่ที่ 31,135 แต้ม บอกเลยว่าสูงที่สุดเท่าที่แอนิบอลเคยทดสอบมาเลยนะครับ แล้วก็ Single Core เนี่ยพี่แกล่อไปถึง 2,000 กับอีก 95 แต้มด้วยกันก็คือสูงที่สุดเท่าที่เคยทดสอบมาละ ถัดมาเป็นผลทดสอบ SSD ตัวเครื่องนะครับ ให้มาเป็นแบบ M.2 PCIe 4.0 ขนาด1 TB ใช้ได้จริงอยู่ที่ 926 กิก มีความเร็วในการอ่านอยู่ที่ 5,000 กับอีก 8 เมกะไบต์ per sec นะครับ แล้วก็ความเร็วในการเขียนอยู่ที่ 2,748 เมกะไบต์ per sec ด้วยกัน ก็ถือว่าให้ตัวคุณภาพเกรดกลางๆมานะ เมื่อเทียบกับตัว PCIe 4.0 รุ่นอื่นๆ แล้วก็มาดูผลทดสอบขอบเขตสีหน้าจอนะครับ หลังจากที่แอดมินบอลลอง calibrate ด้วยตัว Spyder X Elite เท่ากับว่าเจ้าตัว G16 เครื่องนี้นะครับจะมีขอบเขตสีคือเกิน 100% sRGB ไปนะครับ ส่วนค่า DCI-P3 เนี่ยจะอยู่ที่ 99% นะครับผมใกล้เคียงกับที่เขาเคลมไว้เลยนะสำหรับผลทดสอบแบตเตอรี่ตัวเครื่องนะครับ อันนี้คือแอดมินบอลเอาไปต่อ Wi-Fi ดู YouTube นะครับผมปรับแสงหน้าจอ 30% แล้วก็เปิดเสียงลำโพงดัง 30% ปิดไฟ light bar ปิดแสงไฟคีย์บอร์ดไปนะครับเท่ากับว่าเจ้าตัวโน้ตบุ๊ก ROG Strix G16 เครื่องนี้นะครับจะสามารถดู YouTube ได้นานสูงสุดถึง 6 ชั่วโมงกับอีก 36 นาทีนะครับถือได้ว่าอึดมากๆเลยนะ เมื่อเทียบกับโน้ตบุ๊กที่เป็น Core i9 เหมือนกันนะครับผมปิดท้ายด้วยผลทดสอบอุณหภูมิตัวเครื่องนะครับหลังจากที่ไปทดสอบเล่นเกมตัดต่อวิดีโอหนักๆมาเลยนะอุณหภูมิ CPU นะครับจะสูงสุดอยู่ที่ 98 องศานะอันนี้คือประทับใจมากนะครับปกติเนี่ยมันจะแบบ100บวกบวกนะครับอันนี้คือไม่ถึง100นะทำได้ค่อนข้างดีมากๆนะครับส่วนตัวการ์ดจอเนี่ยจะร้อนสูงสุดแค่ 75 องศาเท่านั้นนะครับการระบายความร้อนของเขาเนี่ยบอกเลยว่าทำมาได้ดีจริงๆนะครับรวมถึงความร้อนบริเวณแผงคีย์บอร์ดตัวเครื่องด้วยนะครับคือแทบจะไม่รู้สึกร้อนเลยด้วยซ้ำนะครับแถมทางด้านขวามือตรงนี้เนี่ยยังรู้สึกเย็นอีกต่างหากนะครับเพราะว่าเขาออกแบบช่องระบายอากาศตรงคีย์บอร์ดมาได้ค่อนข้างดีมากๆนะครับเป็นระบบ Cool Zone คีย์บอร์ดนะครับเป็นเอกสิทธิ์เฉพาะตัวโน้ตบุ๊ก ROG Strix เครื่องนี้เลยนะ สรุปนะครับจากที่แอดมินบอลเนี่ยได้ใช้งานเจ้าตัว asus rog strix g16 ปี 2024 ตัวนี้มาบอกเลยว่าแอดมินบอลเนี่ยประทับใจในเรื่องความแรงของ CPU เขามากๆนะครับ i9 14900HX ตัวนี้เนี่ยบอกเลยว่ามันโคตรแรงจริงๆนะครับผมมันแรงกว่าตัว i9 73 ที่เป็น 13980HX เสียอีกนะครับซึ่งตัวที่เป็น i9 13980HX ตัวนั้นเนี่ยจะอยู่ในโน้ตบุ๊กราคาแบบหลักแสน up ๆนะครับแต่ตัวนี้บอกเลยราคาไม่ถึงแสนแต่ก็แรงกว่าแล้วนะซึ่งนอกจากในเรื่องของความแรงของเขาแล้วนะครับตัว Intel 74 นี้เนี่ยจะมีตัว APO นะครับหรือว่า Intel Application Optimization นะที่ช่วยจัดสรรเรียงลำดับความสำคัญในการประมวลผลต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเล่นเกมตัดต่อวิดีโอหรือว่าไปใช้งานนอกสถานที่เนี่ยเพื่อช่วยรีดประสิทธิภาพของ CPU เนี่ยให้สูงสุดนั่นเองนะครับส่วนสเปคและก็ฟีเจอร์อื่นๆนะครับที่แอดมินบอลชอบเลยก็คือตัวหน้าจอของเขานะครับที่เป็นตัว ROG Nebula Display นะความสว่างเนี่ยเขาให้มาถึง 500 nits นะครับจากที่เอาไปใช้งานกลางแจ้งมาก็คือดูได้สบายๆนะครับ refresh rate เนี่ยก็สูงถึง 240 Hz ขอบเขตสีก็สูงถึง 100% DCI-P3 นะครับผ่านมาตรฐาน Pantone Validate นะครับก็คือสีเนี่ยเที่ยงตรงอยู่แล้วนะตอบโจทย์ทั้งเอาไปเล่นเกมหรือว่าตัดต่อวิดีโอเนี่ยคือได้ทุกอย่างเลยจริงๆรวมถึงตัวระบบระบายความร้อนของเขานะครับที่เป็นตัว ROG Intelligent นะครับที่ให้พัดลมระบายความร้อนเนี่ยมาถึง 3 ตัวนะครับตัว Heat Sink เนี่ยก็เป็นแบบ Full Width Heat Sink เลยนะครับ Heat Sink ยาวทั้งแถว Heat Pipe 7 เส้น และก็ที่สำคัญนี่คือเอ็นบอลประทับใจมากอีกอย่างหนึ่งเลยนะคือตัวพัดลมระบายความร้อนของเขาเนี่ยแม้ว่าจะให้มาถึง 3 ตัวนะครับแต่เสียงพัดลมของเขาเนี่ยเมื่อเทียบกับโน้ตบุ๊กรุ่นอื่นที่แอนิบอลเคยทดสอบมานะครับเสียงพัดลมของเขาเนี่ยเมื่อเปิดรอบสุดแล้วเนี่ยเสียงเนี่ยคือไม่แสบหูหรือว่ารู้สึกรำคาญเลยนะอันนี้คือส่วนตัวค่อนข้างชอบมากๆแล้วก็เมื่อเอาไปทดสอบใช้งานหนักๆนะครับตรงแผงคีย์บอร์ดของเขาเนี่ยคือแทบจะไม่รู้สึกถึงความร้อนที่มันแผ่ออกมาจากตัวเครื่องเลยนะอันนี้คือยกนิ้วให้อีกอันนึงดีจริงส่วนข้อสังเกตของเขานะครับจากที่แอดมินบอลใช้งานมานะครับเรื่องแรกเลยนะก็คือแรมตัวเครื่องเนี่ยให้มาแค่ 16 กิกเท่านั้นนะครับส่วนตัวเนี่ยคิดว่าน่าจะให้มาสัก 32 กิกจะดีกว่านะผมจะได้ครอบคลุมทุกการใช้งานให้แบบได้เยอะมากยิ่งขึ้นนะครับเวลาเปิดหลายๆโปรแกรมเนี่ยทุกวันนี้พูดกันตรงๆนะครับ 16 กิกเนี่ยคือแทบจะไม่พอใช้แล้วนะอย่างที่2นะครับก็คือขนาดและก็น้ำหนักตัวเครื่องของเขานะครับที่ค่อนข้างหนักและก็ใหญ่มากๆนะครับน้ำหนักตัวเครื่องตัวนี้เนี่ยอยู่ที่ 2.5 กิโลกรัมนะครับแล้วก็ความหนาของเขาเนี่ยก็คือจะหนาสักประมาณ3เซนติเมตรนะครับทำให้เวลาพกพาเนี่ยอาจจะดูแบบยากสักนิดหนึ่งนะผมต้องใช้กระเป๋าเป้ที่แบบสะพายไหล่สองข้างนะครับแล้วก็ถ้าเมื่อรวมกับอะแดปเตอร์ของเขาไปแล้วเนี่ยคือน้ำหนักรวมกันเนี่ยคือ3กิโลบวกๆนะอย่างที่3นะครับก็คือตัวกล้องเว็บแคมของเขาเนี่ยยังให้มาเป็นความละเอียด 720p มาตรฐานเก่าอยู่นะครับซึ่งปัจจุบันนี้เนี่ยน่าจะอัปเกรดมาเป็นความละเอียด Full HD ได้ทั้งหมดแล้วนะแล้วก็ข้อสุดท้ายนะครับข้อที่ 4 ปัญหาข้อนี้เนี่ยอาจจะเป็นเฉพาะแอดมินบอลนะครับก็คือตัวคีย์บอร์ดของเขาเนี่ยไม่มีปุ่ม Print Screen นะครับซึ่งแอดมินบอลเนี่ยเวลาจะใช้ปุ่มแบบ Windows Print Screen เพื่อแคปหน้าจอแบบทันทีเนี่ยมันทำไม่ได้ ซึ่งปัญหานี้นะครับจริงๆแล้วเนี่ยมันก็แก้ได้นะครับโดยการไป edit ปุ่มด้านบนตรงนี้นะครับ M1 M2 M3 M4 M5 เนี่ยให้เป็นปุ่ม Print Screen แทนนะครับแต่มันก็น่าจะดีกว่านะผมถ้าให้แบบปุ่ม Print Screen มาเลยแบบที่ไม่ต้องไป edit ปุ่มอื่นสำหรับราคาค่าตัวของเขานะครับเจ้าตัว ROG Strix G16 2024 ตัวนี้นะครับที่เป็นรหัส G614JVR-N4051W โอ้โห รหัสยาวมากนะครับ สเปคเนี่ยเป็น i9 74 14900HX การ์ดจอ RTX 4060 8 GB TGP 140 วัตต์เต็ม RAM 16 GB DDR5 Bus 5600 จะมีราคาอยู่ที่ 69,990 บาทด้วยกัน ประกันนะครับผมเป็นแบบ 3 ปี On-Site Service นะครับผมแล้วก็มีประกัน Global 3 ปีรวมถึง 1 ปีแรกนี้เนี่ยจะมีประกัน Perfect Warranty หรือว่าประกันอุบัติเหตุมาให้ด้วยนะ แล้วก็ขอเพิ่มเติมนิดนึงนะครับสำหรับใครที่เป็นแบบแฟนๆ สาวก ROG อยู่นะครับ ตอนนี้เนี่ยทาง ROG เขาได้ออกกระเป๋าซีรีส์ใหม่นะครับ เป็นตัว ROG Slash นะครับมาถึง 3 รุ่นด้วยกันนะครับผมทางขวามือของไอ้บอลตัวนี้นะครับตัว Sling Bag 2.0 ตัวใหม่นะครับผมวัสดุเนี่ยเป็น TPU แบบพรีเมียมนะครับกระเป๋าใบเล็กพกพาง่ายดีไซน์โคตรเท่นะครับตัวซิปของเขาเป็นแบบแม่เหล็กนะครับดึงเข้าดึงออกล็อกแน่นหนาใช้งานง่ายนะครับด้านหน้าเนี่ยก็จะมีซิปมาให้ 1 อันนะครับแล้วก็ด้านหลังของเขานะครับผมก็จะมีช่องลับนะครับตัวซิปเนี่ยจะเป็นแบบกันน้ำด้วยนะครับผมนี่เลย ออกแบบมาได้แบบดีจริงๆ ส่วนกระเป๋าใบกลางตัวนี้นะครับผมเป็นตัว Duffel Bag นะครับเป็นกระเป๋าพกพาขนาดใหญ่ความจุสูงถึง 26.5 ลิตรนะครับวัสดุกระเป๋าใบนี้นะครับเป็น Ripstop TPU นะครับผมทนต่อการฉีกขาดแล้วก็กันน้ำด้วยนั่นเองนะผมบอกเลยว่าใส่ของเนี่ยคือจุใจนะครับใส่เสื้อผ้าใส่รองเท้าเนี่ยได้หมดเลยนะแล้วก็สุดท้ายนะครับผมกระเป๋าเดินทาง Hard Case Luggage นะผมของตัว ROG ใบนี้นะครับส่วนตัวเนี่ยแอดมินบอลชอบมากเลยนะครับความจุของมันเนี่ยคือ 20 ลิตรนะครับพกขึ้นเครื่องบินได้นะครับผมไม่ต้องโหลดกระเป๋านะซึ่งวัสดุของเขาเนี่ยทำมาจากโพลีคาร์บอเนตนะครับแล้วก็เฟรมเนี่ยจะเป็นอลูมิเนียมนะครับบอกเลยว่าแข็งแรงทนทานแน่นอนนะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยล้อของเขาเนี่ยลื่นมากๆนะครับสังเกตตรงล้อของเขาเนี่ยยังมีโลโก้ ROG เลยนั่นเองนะครับเดี๋ยวลองถ่ายให้ดูนะเนี่ย ลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดนะครับแล้วก็ตัวล้อของเขานะครับผ่านมาตรฐาน TSA นะครับมีมาให้ถึง 2 ตัวด้วยกันนะครับแล้วก็ด้ามจับเนี่ยมีทั้งด้านข้างแล้วก็ด้านบนตรงนี้นะครับผมแล้วก็ตัวนี้เป็นหูหิ้วนะครับผม ยืดได้สูงประมาณนี้เลย ซึ่งทั้ง 3 ใบนี้นะครับสามารถหาซื้อที่ ASUS eShop Shopee แล้วก็ Lazada ที่เป็น Official Store ของ ASUS นะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการรีวิวในคลิปนี้นะครับ ซึ่งถ้าเพื่อนๆคนไหนมีคำถามหรือว่าสงสัยอะไรเพิ่มเติมยังไงเนี่ยก็สามารถมาคอมเมนต์ที่ด้านล่างใต้คลิปนี้กันได้เลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้เองแอดมินบอลก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม บ๊ายบายอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ไปช่องคอมคร้าบกันด้วยนะครับ